Paw Patrol Paw Patrol เราจะรีบไปในทันที ทุกครั้งมีเหตุวุ่นวายต้องเอา Adventure Bay ไรเดอร์ทีมสนาลุยจะรีบไปช่วยทันใดมาเชลรับเบิลเชฟร็อกกี้ซูมาสกายใช่พวกเขารีบไป Paw Patrol Paw Patrol ทุกครั้งมีเหตุวุ่นวาย Paw Patrol Paw Patrol เราจะรีบไปในทันที งานเล็กงานใหญ่เราสู้ไม่หวั่น Paw Patrol เรากำลังไป ไปลุยกันเลย Paw Patrol ว้าว Paw Patrol ว้าว Paw Patrol
ลูกหมาพิทักษ์วันไปสระน้ำ
ทีนี้เวลาออกจากท่อสไลด์แล้วก็จะลงมาอย่างสวยงามแล้วแหละ
โอเค ฉันจะขันน็อตนี้ให้แน่นอีกหน่อย วงล้อเฟือง วู้ฮู้ เย่ นุ่มนวลอย่างกับปุยเมฆแน่ และท่อสไลด์อันใหม่ก็เสร็จเรียบร้อย
ฉันก็เรียบร้อยแล้วด้วย ร้อนจนตัวเรียบแปร่
พูดอีกก็ถูกอีกนะ
เฮ้ยวันนี้วันสระว่ายน้ำเปิดนี่นะไปเล่นน้ำกันเถอะ
เขาท่าดี ถ้าฉันจะไม่ต้องเปียกน้ำอะนะ
เยี่ยมเลย ฉันอยากจะกระโดดลงไปใน สระที่ไม่มีน้ำเหรอ เราว่ายน้ำในสระที่ไม่มีน้ำไม่ได้
ทุกคนตั้งใจจะมาเล่นน้ำในสระว่ายน้ำ อเล็กซ์ เคที่
ฉัน ฉันก็ตั้งใจจะมาเล่นน้ำเหมือนกันน่ะ
เกิดอะไรขึ้นกับน้ำนะ
ไม่รู้สิ แต่เราต้องหาคำตอบ ได้เวลาของ Paw Patrol แล้วล่ะ ไปกันเถอะ
คณามาเชล วันนี้วันเล่นน้ำนะ
ครบแล้วแหละ ฉันก็ต้องการแค่ผ้าขนหนู แว่นกันแดด และครีมกันแดด แล้วก็หมวกกับน้ำเย็นๆ แล้วก็หนังสือการ์ตูนสุดยอดหมาอพอลโลเล่มโปรด โอ้ ว้าว ฉันพร้อมจะไปอยู่ได้ทั้งวันแล้ว
ขอโทษทีนะครับ
ขอทางด้วยครับ
เฮ้ Paw Patrol นี่ ลุยไปเลย
นั่นไงไรเดอร์
โอ้ ขอโทษนะรับเบิล
หวัดดีเพื่อนเกิดอะไรขึ้นเหรอ ไรเดอร์เกิดปัญหาใหญ่สุดๆเลยล่ะ
ไม่มีน้ำ ในสระว่ายน้ำ ไม่มีน้ำในสระว่ายน้ำเหรอ แล้วเราทำยังไงกันดี
ไม่ต้องห่วงอเล็กซ์ Paw Patrol จะจัดการให้เองไม่มีงานอะไรใหญ่ไปจะเรารับมือไม่ได้หรอก Paw Patrol มาที่หอยาม
ไรเดอร์เรียกแล้ว
ไรเดอร์เรียกแล้ว
พร้อมช่วยเหลือ โอ้เออโอ้ว้าว ว้าวว้าว ระวั เออ ทำได้ไงเนี่ย ตัดสินไม่เป็นเอกฉันท์
พร้อมปฏิบัติงานแล้วครับไรเดอร์
ขอบคุณที่รีบกันมาในวันร้อนๆแบบนี้เรามีเหตุฉุกเฉินแล้วไม่มีน้ำในสระว่ายน้ำ
ใช่แล้วเราจะเย็นฉ่ำในสระแห้งๆได้ไงอะ
ก่อนอื่นเราต้องหาก่อนว่าทำไมสระน้ำถึงแห้งน้ำต้องไหลมาจากหอคอยน้ำของเมืองแต่เกิดเหตุบางอย่างทำให้น้ำจากหอคอยไม่ไหลลงในสระเราจะหาต้นตอของปัญหาแล้วแก้ไขซะ มาเชลช่วยเอาบันไดไปตรวจสอบที่หอคอยหน่อยนะ
พร้อมช่วยเหลือแล้วครับ
รับเบิลเตรียมรถตักไปเผื่อจะต้องขุดท่ออันที่ส่งน้ำมาที่สระน่ะบางทีมันอาจจะตัน รับเบิลเลขเป็น double ส่วนที่เหลือไปรอที่สระว่ายน้ำก่อนจะได้ไม่เสียเวลาเอาละ Paw Patrol ไปลุยกันเลย
Paw Patrol! Go! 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 Marshall! Go! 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 Rubble! Go! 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 Paw Patrol! Paw Patrol!
นี่ไงปัญหา แผ่นที่รับน้ำหนักหอคอยมันเลื่อนทำให้ท่อที่ส่งน้ำไปยังสระงอขึ้นมาแล้วต้องซ่อมหอคอยก่อนถึงจะซ่อมท่อส่งน้ำได้โอ้งานใหญ่เลยนั่นเนี่ยมันมีงานใหญ่ไปแต่เรารับมือไม่ได้หรอก เราแค่ต้องการคนมาช่วยเพิ่มอีกหน่อยเอง เชสท่อส่งน้ำที่หอคอยงอเอาหัวเกี่ยวกับรถลากมาร็อกกี้ก็เอารถยกมาให้ที่รีบๆด้วย
จัดให้เลยไรเดอร์พร้อมไหมเชส
เฮ้าเชสยินดี
นั่นหมวกอาบน้ำของสกายใช่ไหม
ฮะไม่ใช่ เดี๋ยวมานะ เชสยินดีรับเคส
ยังไม่มีน้ำในสระว่ายน้ำ
ฮึ่ม เราต้องช่วยหาวิธีทำให้เด็กๆเย็นฉ่ำให้ได้
อืม อืม เดี๋ยวมานะ ห้องห้องห้อง
นี่หวานเย็นของเธอซูมา
ขอบคุณฮะ คุณพอเตอร์
รีบได้แล้วร้อนแบบนี้เดี๋ยวหวานเย็นจะละลายหมดนะ
เยี่ยมไปเลยซูมาเด็กๆต้องชอบแน่ๆเย้
เย้ เย้ ฉันชอบหวานเย็นสุดๆ อ้าว ละลายหมดแล้วล่ะ
แต่ตัวฉันคงร้อนเกินไปมั้ง
ร้อนแรงซะจนน้ำแข็งละลายหมดเลย
ว้าว หอคอยน้ำเอียงจริงๆด้วย
ถ้าเราไม่ทำอะไรสักอย่าง มันต้องถล่มลงมาแน่ๆ
เอาล่ะ Paw Patrol พวกนายมีงานสำคัญต้องทำแล้วนะ เชสไปเตรียมหัวเกี่ยวกับรถลากมาได้เลย
หัวเกี่ยวรถลากจัดให้ครับผม ว้าว
มาโชปีนขึ้นไปเอาหัวไปเกี่ยวกับตัวหอคอย
เกี่ยวเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ
โรโบฉันอยากให้นายเอาดินไปเติมใต้แผ่นรองจะได้เสมอกันทุกด้านมาตักกันเลย ร็อกกี้ใช้รถยกของนายไปยกแผ่นรองโรโบจะได้เอาดินไปเติมได้
เดี๋ยวจัดให้ ในสระยังไม่มีน้ำเลย
ทำยังไงดีล่ะ
ตาฉันแล้วเดี๋ยวมานะ อะไรจะเย็นไปกว่าหิมะได้
ดูนั่นสิ สกายมาพร้อมกับความเย็นแล้ว
เย้
เออเออ โอ้ เมื่อกี้ยังร้อนอยู่เลยนี่ แต่ตอนนี้เป็นหมาหวานเย็นแล้ว หนาวชะมัดเลย
เอาล่ะพวกเราลุยกันเลยเชสเดินเครื่องรถลากได้เลย
จัดให้เลยไรเดอร์ว้าวรถลาก
โอเคร็อกกี้ยกแผ่นรองได้ ฉันเติมดินให้เอง
ใช้ได้เลยฉันจะวางแผ่นรองแล้วนะ
โอเคเชส ค่อยๆวางลงเลยนะ
ห้องวางแล้วนะ
เยี่ยมเสมอกันแล้ว ทีนี้ก็ซ่อมท่อขี้งอน้ำจะได้ไหลไปที่สระว่ายน้ำ
ไปดูอุปกรณ์ในรถก่อนนะ มีท่อสำรองด้วย
เร็วเข้าร็อกกี้ ฉันอยากจะโดดลงไปแช่น้ำจะแย่อยู่แล้วเนี่ย
ฉันก็อยากจะนั่งแห้งๆอยู่ริมสระแล้วเหมือนกัน ไขเลย
ปิดสวิตช์น้ำเรียบร้อยแล้ว
น่าจะใช้ได้นะ
มาดูซิว่าจะใช้ได้ไหม
ต้องอย่างนี้สิ ได้มาที่สระว่ายน้ำทั้งที
<laughs>
อ๋อ
ขอโทษทีนะเพื่อน
สกายฉันกำลังจะเปิดน้ำไปที่สระแล้วนะ อีกแป๊บเดียวน้ำก็จะได้เต็มสระแล้วแหละ
เย้ เตรียมพร้อมนะทุกคน ไรเดอร์บอกว่าน้ำกำลังจะมาแล้วล่ะ
เย้
วู้
ว้าว
ฮูเล่ อ๋อ
เย้ มีน้ำในสระว่ายน้ำแล้ววู้ฮู้ว่ายน้ำกัน
เดี๋ยวรอให้มันเต็มก่อนแล้วค่อยโดดลงไปสิ
ว้าว
เอาล่ะทุกทุกคนพร้อมนะอ้าว ลื่นลงมาเลย
วู้เย้
เย้
อ้าวไรเดอร์
ไงเคที่
วู้ฮู้
ขอบคุณที่ช่วยซ่อมสระน้ำ Paw Patrol
<laughs> ไม่เป็นไรอเล็กซ์จำไว้นะเมื่อไรที่มีปัญหาแค่ร้องให้ช่วย
เย้
เอาล่ะพวก ได้เวลาแข่งขันกระโดดน้ำกันแล้ว
ไม่เอาอ่ะฉันอยากอยู่แห้งๆของฉันวันนี้
เขาที่ ระวังไปได้
เย้ เปียกจนได้ศูนย์คะแนนโทษฐานทำให้ฉันเปียก
โถร็อกกี้เปียกโชกเลย
ลูกหมาละครสัตว์
สุภาพบุรุษและสุภาพสตรีสุนัขผู้มีเกียรติทั้งหลายระบบจะแสดงการกระโดดสเก็ตบอร์ดขั้นเทพณบัดนี้
ฮึบวู้ฮู้ ชาดา
ส่วนล็อกกี้จะแสดงเดินบนเออไม้
แต่แดน
คนต่อไปสกายลูกหมาสุดป๊อปจะแสดงกระโดดตีลังกาหลังสามรอบ
แตนแตน
เดี๋ยวอย่าลืมการแสดงชุดสำคัญของมาเชลผู้ยิ่งใหญ่สิว้าว ว้าวว้าว ฮึบ เฮ้ ฉันทำได้แล้ว ว้าวว้า ไม่มีใครร่วงได้เท่เท่านายหรอกมาเชล ก็ไม่ได้ตั้งใจจะร่วงหรอกนะ
สวัสดีครับเรมุนโตละครสัตว์มาถึงหรือยังพวกลูกหมาตื่นเต้นกันมากๆผมก็ด้วยฮะ
ไรเดอร์เกิดปัญหาใหญ่แล้วล่ะขบวนรถไฟมาถึงแค่ขบวนเดียวและก็ไม่มีใครช่วยติดตั้งยอดเต็นท์ด้วย
<laughs> ไม่ต้องห่วงผมกับลูกหมาจะช่วยเองฮะ
ขอบใจมากไรเดอร์
ไม่มีงานใหญ่ไปแต่เรารับมือไม่ได้หรอก Paw Patrol มาที่หอยามไรเดอร์เรียกแล้ว
ว้าวว้าว
แล้วฉันด้วย ไปแล้วนะ ว้าว
อ๋อ
มาทันแฮะ
พร้อมปฏิบัติงานแล้วครับไรเดอร์
ขอบใจที่รีบมากันนะพวกเรา ละครสัตว์กำลังมีปัญหาน่ะเขาไม่มาแล้วเหรอครับเขามาถึงกันแค่ครึ่งคณะเองนักแสดงกับสัตว์ส่วนใหญ่ติดอยู่กับขบวนรถไฟที่เสีย คุณเรมุนโดอยากให้เราช่วยตั้งเต็นท์ก่อนระหว่างรอรถไฟซ่อม เชสฉันอยากให้นายเตรียมตัวยึดเพื่อยกส่วนบนให้เข้าที่ร็อกกี้ฉันอยากให้นายเอารถยกไปช่วยตั้งซุ้มส่วนสกายฉันอยากให้เธอปีนขึ้นไปปักธงสวนสัตว์ตรงส่วนยอดของเต็นท์น่ะ
เชสยินดีรับเคส
อย่างด่วนเลยครับ
ห้องห้องบินขึ้นฟ้ากันเลย
รับโบฉันอยากให้นายขุดหลุมเพื่อปักเสาหลักของเต็นท์มาเชลฉันอยากให้นายใช้บันไดติดตั้งชิงช้าส่วนซูมาฉันอยากให้นายช่วยติดตั้งแผงกันกระแทก รับเบิลเร่งเป็นดับเบิล
พร้อมช่วยเหลือครับ ลุยกันเลย
เอาละ Paw Patrol ไปลุยกันเลย
Paw Patrol!
ว้าว
Go, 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 go,
ว้าว
Marcel! Go, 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 Rubble! Go, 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 Paw Patrol, Paw Patrol.
ท่านสุภาพบุรุษและสุภาพสตรีเด็กๆและเหล่าบรรดาสุนัขทั้งหลายการตั้งเต็นท์ละครสัตว์กำลังจะเริ่มขึ้นแล้ว
โอเคนะพวกนับหนึ่งถึงสามหนึ่งสองสาม
เป็นไงบ้างไรเดอร์
Perfect ไปติดตั้งกันเถอะ
และนี่คือเสาหลัก
และนี่ก็คือหลุม เชสตะขอเกี่ยว
ตะขอเกี่ยวมาแล้วครับ
ป้า
โอเคเชสยกส่วนบนเลย
จัดให้เลย
Perfect ทีนี้ก็เหลือแค่ธงเท่านั้น
เราจัดการให้อยู่แล้วสกาย
ห้อง ลูกหมาจะบินแล้ว ห้อง <laughs> สำเร็จแล้วติดส่วนบนได้แล้ว
เย้
ไปกันเถอะ ส่วนของคนดูเกือบเสร็จแล้ว
สำเร็จติดตั้งชิงช้ากายกรรมแล้ว
ฉันชอบการแสดงไม้กระดก
ฉันด้วย
ว้าวว้าว
<laughs> พวกนายยังมีงานต้องทำอีกนี่
ฉันรู้แต่ทุกครั้งที่เราลงถึงพื้น
อีกตัวนึงก็จะลอยขึ้นไปบนอากาศอีก
รอเดี๋ยวนะซูมาเออ
ขอบคุณนะไรเดอร์
<laughs>
ใช่ขอบคุณมันทำให้ฉันเวียนหัวมากๆเลย
สวัสดีลีโอว่าไง <laughs> ลีโอใจเย็นๆนะ ไอ้ใหญ่ย่าไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวฉันจะหาทางเอง
มีปัญหาเหรอฮะคุณเรมุนโด
ลีโอน่ะเขาหงุดหงิดที่รถไฟใช้เวลาซ่อมนานมากๆสิงโตชอบทำตัวตื่นเต้นหายใจเข้าลีโอหายใจลึกๆ
หวังว่าจะซ่อมเสร็จเร็วๆนะคนดูเข้ามาเข้าแถวกันแล้ว คุณเรมุนโดมาแล้ว การแสดงจะเริ่มแล้ว
ท่านแขกผู้มีเกียรติ ผมมีข่าวร้าย พวกสัตว์เกือบทั้งหมดของคณะยังมาไม่ถึงที่นี่ สงสัยจะเปิดการแสดงไม่ได้
ไม่มีการแสดงเหรอ
แต่ฉันอยากรู้นี่นา
ฉันด้วย
ไม่เป็นไรเพื่อน ฉันรู้ว่าใครจะช่วยเรื่องนี้ได้น่ะฮะ ท่านแขกผู้มีเกียรติครับ ไม่ต้องห่วง จะต้องมีการแสดงแน่นอน เรามีการแสดงสุดยอดที่ทำให้คุณต้องทึ่งด้วยครับ
ฮะ ฮู้ฮู้ฮู้เย้ใครกันเหรอ
ก็ Paw Patrol ไง พวกเราจะมาแสดงคณะละครสัตว์
เราเหรอ ว้าวว้าวโอ้
<laughs> แขกผู้มีเกียรติครับ นี่มาเชลตัวตลกที่ฮาที่สุดครับ
<laughs> ขอบคุณครับทุกคน
ลูกหมาทุกตัวมีความสามารถพิเศษที่จะใช้แสดงได้
งั้นเลยเลย
ได้เลย
แน่นอนไป
แน่นอน
Paw Patrol ไปลุยกันเลย
ท่านแขกผู้มีเกียรติ ผมภูมิใจขอเสนอการแสดงสุดพิเศษในวันนี้ ขอเชิญพบกับแขกของเราครับ
ขอบคุณครับเรมุนโด วันนี้พวกเราจัดการแสดงพิเศษมา เชิญรับชมคณะลูกหมาละครสัตว์ณบัดนี้ครับ
ว้าวว้าวว้าว ห้องติดปีก บินขึ้นฟ้ากันเลย <laughs> ห้อง
ว้าว
ห้องและแบบไม่มีปีก <laughs> ห้อง วู้ฮู้
บ้านฉัน บ้านฉันไฟไหม้แล้ว
ฉันช่วยดับเอง ปืนใหญ่น้ำ
ไม่
โอ้โอ
โอ้
เออ อ่าฮะ
พ่อ วี ฮ่าฮ่าย่า
ยอดไปเลย อย่ากระพริบตานะ <laughs>
และนี่คือการแสดงชุดพิเศษ
ฮึบฮึบฮึบ เต้นเต้น
ท่านแขกผู้มีเกียรติครับขอเสียงปรบมือดังๆให้กับยูนิส เอลี่ไรเดอร์และเหล่า Paw Patrol ครับ
ขอบคุณขอบคุณขอบคุณมาก
ขอบคุณขอบคุณมากครับ
ผมมีข่าวพิเศษแจ้งให้ทราบขบวนรถไฟซ่อมเสร็จแล้วและกำลังเดินทางมาครับ ไรเดอร์ฉันต้องขอบคุณเธอกับ Paw Patrol ที่ช่วยคณะละครสัตว์ไว้
ไม่เป็นไรครับเมื่อไหร่ที่มีปัญหาแค่ร้องให้ช่วย เก่งมากทุกๆคนพวกเธอแสดงได้ยอดเยี่ยมมากเก่งกันทุกตัวเลยล่ะ เอาแหละพวกเรากลับบ้านกันเถอะ แล้วเจอกันนะครับคุณเรมุนโด
ขอบใจมากนะไรเดอร์